ผมพยายามจะพูดคุยกับบรรดาพี่ๆรุ่นใหญ่นะครับในวงการสื่อบอลไทยนะฮะให้ลองวิเคราะห์นะฮะว่า สาเหตุที่สองคนเนี่ยมี something อะไรกันอยู่เนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะครับซึ่งก็รอคุยความชัดเจนกับทีมผู้บริหารของ บี จี อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เจ้าตัวบอกเองเลยนะครับทางบิ๊กเป้นะครับคุณรณฤทธิ์เองเขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่น่าจะปล่อยนะครับสำหรับวิลเลียนพ็อปน่าจะอยู่ต่อในปีหน้านะครับ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมลีกคัพนัดชิงกันหน่อยนะฮะ เกมนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสไปนั่งชมที่ขอบสนามด้วยครับที่ธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดดุเดือดเลยนะครับหนึ่งใบแดงนะครับแล้วก็จบที่ บี จี ก็เฉือนเอาชนะเมืองทองไปได้หนึ่งประตูศูนย์จากกดยิงประตูทีมเก่านะครับจากมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับยิงประตูชัยนาทีที่เก้าสิบบวกแปดเลยนะครับนาทีบาปนะฮะแบบที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีโอกาสให้เมืองทองได้กลับมาเลยนั่นเองนะครับก็คว้าแชมป์ลีกคัพไปครองแล้วก็ทำให้ บี จี คว้าแชมป์ระดับเมเจอร์สามรายการในประเทศครบหมดแล้วนั่นเองนะฮะทีแรกจบเกมเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับมอบธงมอบถ้วยอะไรกันไปนะครับก็จบฤดูกาลก็เรียกว่าจบแบบบริบูรณ์แล้วนะครับสำหรับซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับปรากฏว่ามันมีประเด็นดราม่าขโมยซีนไปซะอย่างนั้นเลยครับในช่วงหลังเกมนะครับ เมื่อมีภาพนะครับจังหวะที่มาดามแป้งนะครับพยายามไปเคลียร์ใจกับคุณปวินนะฮะเพราะว่าถ้าใครจำกันได้เนี่ยคุณปวินนะครับประธานสโมสร บี จี เนี่ยเพิ่งลาออกจากสภากรรมการสมาคมไปนะครับซึ่งก็ยังไม่มีการแถลงการอะไรยังเป็นทางการออกมานะครับเกี่ยวกับสมาคมนะฮะว่าเรื่องนี้อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุณปวินลาออกไปนะครับซึ่งมาดามแป้งนี่ก็ถือดอกไม้ช่อเบ้อเร่อเลยนะครับเตรียมที่จะไปมอบแล้วก็แสดงความยินดีกับแชมป์ด้วยนะฮะปรากฏว่าคุณปวินไม่รับเฉยเลยครับให้สารัชอยู่เย็นมารับแทนนะครับสำหรับดอกไม้ช่อนั้นนะฮะโอ้โหทำให้สีหน้าของมาดามแป้งนี่ แบบเห็นได้ชัดเลยว่าไม่พอใจเลยนะฮะเหมือนกับว่าโดนหักหน้านะครับกลางฝูงชนนะครับท่ามกลางความงุนงงของทุกฝ่ายเลยนะครับ <laughs> ว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้นะฮะ ในโซเชียลนี่ก็ถกเถียงกันใหญ่นะครับนะฮะพยายามสืบเสาะหาต้นสาวราวเรื่องที่มาที่ไปนะครับที่ทำให้คุณปวินเนี่ยปฏิเสธรับคำขอโทษแล้วก็ไม่รับช่อดอกไม้ดังกล่าวนะครับทำให้มาดามแป้งนี่เสียหน้าไปเลยนะครับระดับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็มีกระแสคอมเมนต์ติติงคุณปวินก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับที่บอกว่าไม่มีมารยาทเลยนะครับควรจะรับช่อดอกไม้ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณชนด้วยนะครับเพราะว่าภาพที่ออกไปเนี่ยทำให้ดูบอลไทยมันเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าผู้ใหญ่ในวงการทะเลาะกันเองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ คือณวันนี้เองก็ยังไม่มีอะไรที่แน่ชัดนะครับว่าการลาออกของคุณปวินเองเนี่ยมาจากสาเหตุอะไรนะครับสื่อหลายสื่อครับคุณผู้ชมครับก็พยายามจะวิเคราะห์ว่าแนวโน้มที่เป็นไปได้สุดก็คือเรื่องของเรื่องฟุตบอลถ้วยมาเตะหลังโปรแกรมทีมชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ทีมบางทีมก็มีติดขัดเรื่องของสัญญานักตรงนักเตะด้วยอะไรด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าเอ๊ะในเมื่อเกมนี้ บี จี ได้แชมป์ไปแล้วเนี่ย มันน่าจะเคลียร์ใจกันได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลา moment ที่ดีด้วยของฝั่ง บี จี แล้วก็คุณปวินนะครับที่ ได้ชู trophy แชมป์อะไรนั่นเองนะครับผมพยายามจะพูดคุยกับบรรดาพี่ๆรุ่นใหญ่นะครับในวงการสื่อฟุตบอลไทยนะฮะให้ลองวิเคราะห์นะฮะว่า สาเหตุที่สองคนเนี่ยมี something อะไรกันอยู่เนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะครับซึ่งพี่ๆบรรดารุ่นใหญ่เองเขาก็ให้มุมมองกับผมนะครับเขาบอกว่าอาจจะมีประเด็นที่ใหญ่กว่าเรื่องของการเลื่อนฟุตบอลถ้วยหรือเปล่านะครับ แล้วงานนี้มันงอนกันหนักถึงขั้นที่จะหักหน้ากันกลางฝูงชนเลยนะครับถ้าให้เดาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการชิงพื้นที่สปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ในสมาคมอะไรหรือเปล่านะครับนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมลองเดาๆแล้วก็ลองวิเคราะห์กันดูนะฮะกับพี่ๆบรรดากูรูฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมด้วยนะฮะงานนี้นะครับเดี๋ยวก็คงมีคนไปสืบเสาะหาข้อมูลจนได้นะครับว่าเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นนะครับกับสองคนนี้นะครับที่ถ้าใครจำกันได้ตอนที่มาดามแป้งรับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนี่เขาบอกว่าคุณปวินนี่เป็นน้องรักที่สุดเลยนะครับที่ก็เรียกว่าช่วยเหลือกันอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้โอ้โหอยู่ดีๆมาเกิดเรื่องดราม่าอันนี้เฉยเลยนะครับนะฮะไม่รู้ว่าไปผิดใจอะไรกันแบบไหนเหมือนกันนะครับ บอกตรงๆเลยครับผมเองกับประเด็นแบบนี้ผมเบื่อมากนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าจริงๆมันควรจะโฟกัสเรื่องของฟุตบอลผลการแข่งขันอะไรในเกมนี้มากกว่าแต่กลายเป็นว่าคนไปโฟกัสเรื่องผู้ใหญ่ทะเลาะกันซะอย่างนั้นเลยครับผมเบื่อมากผมบอกตรงเลยนะครับทำข่าวบอลไทยมานะครับนั้นเรื่องแบบนี้มันไม่จบสักทีนะครับไม่รู้ว่า อะไรกันแล้วครับแล้วก็ไม่ไม่ควรจะมีภาพแบบนี้ออกมานะทำให้ภาพฟุตบอลไทยที่ออกไปคนเขาเรียกว่าก็เอียนแล้วก็ก็เซ็งนะครับว่ามันมีเรื่องของการมงการเมืองเรื่องลับลวงพรางอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเลยนั่นเองนะครับก็มันเป็นเชิงลบนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเคลียร์ใจอะไรกันได้หรือเปล่าแล้วก็ทางมาดามแป้งจะมีแถลงอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นที่พูดถึงในโซเชียลเยอะเลยนะครับมีการวิเคราะห์ไปกันต่างๆนานานะครับแล้วก็เป็นปริศนาอยู่ว่ามันเกิดสาเหตุจากอะไรนะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะอ่ะจบไปครับกับประเด็นที่น่าปวดหัวนะครับไปต่อกันที่ประเด็นข่าวคราวย้ายทีมกันบ้างครับผมมีมาฝากตลอดเลยนะครับจากการไปที่สนามเนี่ยแหละฮะไปสืบเสาะก็ได้ประเด็นมาเพียบเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะทยอยทยอยทำคลิปละกันนะครับส่วนคลิปนี้เองก็เอาเรื่องที่น่าสนใจก่อนเลยนะครับประเด็นเรื่องของเจ้าตังสารัชอยู่เย็นนะครับก็ชัวร์แล้วนะฮะว่าน่าจะไปค้าแข่งกับวีวาเลนนางาซากินะครับทีมจากเจลีกสองนะครับ ซึ่งก็รอคุยความชัดเจนกับทีมผู้บริหารของ บี จี อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เจ้าตัวบอกเองเลยนะครับ ก็สัญญาประมาณสักหกเดือนนะครับนะฮะก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันครับส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนก็จะเป็นค่ายืมตัวอะไรพวกนี้เดี๋ยวทาง บี จี ก็จะออกค่านงค่าเหนื่อยให้ด้วยบางส่วนนะฮะอย่างที่บอกครับเจ้าตังเองอยากไปจริงๆนะครับแล้วก็มันช่วงปลายอาชีพแล้วนะฮะก็อยากจะไปลองสักทีหนึ่งนะครับว่าจะเล่นได้ไหมอะไรยังไงนะครับก็รอติดตามข่าวจากทางฝั่ง บี จี อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ Official กันวันไหนนะครับดูจากทรงก็น่าจะโอเคแล้วนะครับไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะครับส่วนฝั่งเมืองทองก็มีเหมือนกันนะครับเรื่องของวิลเลนพ็อปนะครับที่เกมนัดชิงเกมนี้เนี่ยเขาติดโทษแบนนะครับก็ไม่ได้อยู่ช่วยทีมนะฮะก็กลับบราซิลไปแล้วนะฮะ ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับฝ่ายบริหารนะครับเรื่องของสัญญาของเจ้าตัวนะครับสำหรับวิลเลนพ็อปเนี่ย ว่ามีสัญญาอะไรเหลือกับทางเมืองทองอยู่หรือเปล่าปรากฏว่ายังมีสัญญาอยู่อีกหนึ่งปีนะฮะอันนี้ยืนยันแล้วนะครับฉะนั้นใครอยากจะได้ก็ต้องจ่ายเงินนะครับสำหรับวิลเลนพ็อปนะครับ ดูท่าแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ต่อเกือบจะแน่นอนแล้วนะครับยกเว้นว่ามีข้อเสนอที่ดีหรือว่ามีทีมจากไทยลีกอะไรเงี้ยทุ่มเงินมานะครับก็มีโอกาสที่จะปล่อยได้แต่ผมได้พูดคุยกับทางบิ๊กเป้นะครับคุณรณฤทธิ์เองเขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่น่าจะปล่อยนะครับสำหรับวิลเลนพ็อปน่าจะอยู่ต่อในปีหน้านะครับ ส่วนทีมที่จ้องๆอยู่ก็คือการท่าเรือครับแต่ว่าการท่าเรือเองก็เสริมทัพไปแล้วสองคนนะครับกองหน้านะโมต้ากับดูบูย่าก็คงจะไม่น่าจะเอาแล้วสำหรับวิลเลนพ็อปนะครับแฟนเมืองทองฟังแล้วก็คงใจชื้นหน่อยนะครับว่ายังพอมีตัวแบกอยู่นะครับช่วยทีมในซีซั่นหน้าอย่างวิลเลนพ็อปนะฮะส่วนเรื่องใครจะไปเจลีกเนี่ยเอาเป็นว่าผมพอจะมีข้อมูลแต่ว่าขอติดไว้ก่อนนะครับนะคุณผู้ชมฮะ เอาไว้เป็นคลิปต่อๆไปละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วก็กด subscribe กดไลค์กันไว้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับส่วนในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu Prachaya อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ